พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกฤษพลเดชวิสัย เข้ามาดูในช่อง YouTube แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็มาการวิเคราะห์กันเยอะแยะมากมายนะครับในการจัดตั้งรัฐบาล ในวันที่สี่สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับนักวิชาการทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายที่ บอกว่า จะจัดตั้งรัฐบาลได้ คุณเศรษฐาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าจัดตั้งไม่ได้ จะไม่ผ่าน ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการ สื่อมวลชน แล้วก็นักการเมือง ก็วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา คนที่ออกมาบ่อยๆก็มีคุณสมชัยกกตเก่าคุณจตุพร คุณชูวิทย์คุณสนธิริม โอ้โหแล้วก็อีกหลายต่อหลายคนเลยครับ ดูเรา ก็ไม่รู้จะเชื่อใครมันเป็นการวิเคราะห์ครับ มันเป็นการคาดคะเน แม้แต่พรรคเพื่อไทยแม้แต่พรรคก้าวไกล หรือพรรคการเมืองอื่นๆก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าถึงวันนั้นก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นจะมีดีลลับดีลรักอะไรทำนองนี้ จะมีการแจกกล้วยจะมีการสัญญาว่าจะให้ตำแหน่ง เราก็ไม่รู้ มันก็เป็นกระบวนการของการที่จะทำยังไงก็ได้ ให้มีการ เลือกนายกรัฐมนตรีให้สำเร็จหรือมีกระบวนการที่จะทำให้การเลือกนายกรัฐมนตรีไม่สำเร็จ นะครับ แต่ปรากฏว่า คนสำคัญอีกคนหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าสื่อมวลชน หลายต่อหลายช่องหลายต่อหลายรายการให้ความสำคัญกับคนคนนี้ครับคนคนนี้ก็คือหมอปลายพายกระซิบ เดี๋ยวนี้นะครับบ้านเมืองเราจะไปพึ่ง นักการเมืองจะไปพึ่งนักวิชาการ จะไปพึ่งสื่อมวลชน หรือจะเป็นพึ่งผู้ที่มีคุณวุฒิ ในเรื่องราวต่างๆของการเมือง ไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้ต้องพึ่งไสยศาสตร์ครับต้องพึ่งหมอดูต้องพึ่งโหราศาสตร์ ครับแต่หมอปลายพายกระซิบนี่ครับเติบโตมาจากการเป็นหมอดู แต่ตอนหลังไม่ใช่แล้วครับตอนหลังก็คือหมอปลายนี่ ไม่ได้ดูหมอนะแต่ปรากฏว่ามีองค์ครับองค์ของหมอปลายนั้นก็คือว่า ยมทูตยมพบาลนะครับหมอปลายก็เรียกว่าท่านยมท่านยม ท่านยมท่านนี้ก็จะเป็นท่านยมที่ดูแลประเทศไทยนะครับ เพราะว่ายมพบาลก็มีแต่ละประเทศ ถ้าเป็นอเมริกาอังกฤษมันก็จะมีท่านยมที่ประจำประเทศอเมริกาอังกฤษทำนองนี้หรือประจำตามภูมิภาคก็ไม่รู้ครับภาคเอเชียภาคยุโรปอะไรก็ไม่รู้นะแต่ท่านยมท่านนี้ ดูแลประเทศไทย และท่านยมท่านนี้ รู้เรื่องการเมืองเป็นอย่างดีนะครับเพราะท่านคงสนใจ เพราะท่านรู้ล่วงหน้าไง ว่าใครจะตาย ท่านจะมารับไงรับที่คนตายเนี่ย ไป ไปตัดสินให้ลูกพี่ท่านยมก็คือ พิภพมัจจุราชนะครับเป็นผู้ตัดสิน ว่าท่านจะรู้ล่วงหน้าในเมื่อรู้ล่วงหน้าว่าใครจะตายแล้วท่านก็จะสามารถรู้ถึง นิสัยใจคอรู้ถึง บุญบารมีของคนคนนั้นว่าจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า ปรากฏว่าหมอปลายนะครับประกาศ ท่านยมประกาศผ่านหมอปลายว่าวันที่สี่สิงหาคมนี้ จะ เลือกนายกไม่สำเร็จ คุณ เศรษฐาจะไม่ได้เป็นนายกในวันที่สี่สิงหาคมนี้ แล้วคุณเศรษฐาก็จะไม่ได้เป็นนายกตลอดไป แล้วคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะคุณอุ๊งอิ๊งก็จะไม่ได้เป็นนายกในตอนนี้ เอาแล้วใครล่ะ คุณ อนุทินหรือเปล่าก็ไม่ได้เป็น ลุงป้อมหรือเปล่าก็ไม่ใช่ครับท่านโยมบอกไม่ใช่ ท่านโยมบอกผ่านหมอปลาย คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี คนที่สามสิบ ท่านโยมฟังทนนะฟันธงชับเลย ว่า เป็นคนที่มีมีมีบ่ามีบ้าง <coughs> และเป็นคนที่ เป็นญาติ กับคนดังกับคนใหญ่ นะ หวีผมเป๋ๆ <laughs> นะ สรุปแล้ว ท่านโยมบอกมาเป็นในๆผมก็ หลับตานึกภาพ ว่าใครวะ ก็มาลงตัวที่คนคนนี้ครับ คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ คือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณครับ บิ๊กป๊อด ปอที่ สี่ปอที่สี่ปอที่สี่เอาละครับคราวนี้มาดูซิว่าบิ๊กป๊อดคือใครผมว่าท่านยมนี่ทันสมัยนะท่านยมเห็นว่า พรรคพลังประชารัฐแต่งตั้งให้บิ๊กป๊อดเนี่ย ลุงป๊อดเนี่ย ให้มา เป็น ประธานที่ปรึกษาหรือที่ปรึกษาพรรคพลังประชารัฐเนี่ยแหละครับ ท่านเป็นคนบางกะปินะคนบ้านเดียวกับผมเนี่ยกรุงเทพ เป็นลูกคนที่สามนะ คุณพ่อก็คือพลตรีประเสริฐวงษ์สุวรรณ คุณแม่ก็คือคุณสายสนีวงษ์สุวรรณ คุณพ่อคุณแม่นี่ถือว่ามีบุญญาธิการมากๆเลยทีเดียวนะครับ ที่มีลูก เป็นนายพลนะครับ ไม่ใช่เป็นนายพลคนเดียวนะ เป็นนายพลสามคนครับ ก็คือพี่คนโตนะครับ ก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับ พี่รองลงมาก็คือพลเรือเอกสิทธวัฒน์วงษ์สุวรรณครับ และคนที่สามก็คือบิ๊กป๊อดนี่แหละครับพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ แล้วคน ที่สี่ก็คือคุณพงษ์พัฒน์วงษ์สุวรรณ แล้วคนที่ห้าก็คือคนพัฒพงษ์วงษ์สุวรรณ มีพงษ์พัฒน์กับพัฒพงษ์ นะครับ บิ๊กบอสนี่จบเซนคเบียน เตรียมทหาร ในร้อยตำรวจ แล้วก็ มหาบัณฑิต เกษตรศาสตร์นะครับ เป็นรุ่นพี่ คุณทักษิณหนึ่งรุ่น เมียของท่านก็คือคุณสมทวิน แต่ที่สำคัญคือลูกสาวสองคนครับ คนแรกก็คือพันตำรวจเอกเภสัชกรหญิงพัชราครับวงศ์สุวรรณ คนที่สองก็คือ ร้อยตำรวจเอกหญิงนวพรวงศ์สุวรรณครับ โอ้โห มีลูกสองคนเป็นตำรวจทั้งสองคนเลยนะครับ และท่านเป็นคนเดียวเปล่าวะ น่าจะเป็นคนเดียวในประวัติศาสตร์ชาติตำรวจครับ เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งอยู่กับสามนายกรัฐมนตรี รัฐบาลคุณสมัครสุนทรเวช รัฐบาลคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ และก็รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ เส้นทางการเป็นตำรวจของท่านนะครับ ก็ไม่ได้หวือหวาอะไร เป็นผู้กำกับ นะกำกับห้ากำกับสามของตำรวจทางหลวงครับ เป็นผู้บังคับการกองพลพลาธิการ เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม เป็นผู้บัญชาการประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นผู้บัญชาการตำรวจสันนิบาต เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับ ก็ไม่ได้หวือหวาอะไร นะ ช่วงที่ คุณสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรีครับ ได้เซ็นคำสั่ง ให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทไปช่วยราชการที่สำนักนายก แล้วก็ให้พลตำรวจเอกพัชรวาทนะครับ รักษาการ แล้วตอนหลัง ก็คุณสมัครก็เป็นบอสใหญ่นั่งหัวโต๊ะ กต กตตอะไรเนี่ยกตลอะไรเนี่ย ก็แต่งตั้งให้พลตำรวจเอกพัชรวาท เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะ และหลังจากนั้นถัดมาก็เป็นรัฐบาลของคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี ก็ยัง ยังเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่แต่โดนคุณสมชายย้ายมาปฏิบัติราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีครับ พอคุณชาวรัตน์ชาญวีรกุลนะครับรักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับก็ต่อจากคุณสมชายนะครับก็สั่งให้พลตำรวจ เอกพัชรวาทกลับมาสู่ตำแหน่งเดิมครับ อยู่ในรัฐบาลเดียวกันนะอยู่ในรัฐบาลภายใต้พรรคเพื่อไทยเหมือนกันนะ แล้วก็มาถึงรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พลตำรวจเอกพัชรวาทก็ยังเป็นผบ.อยู่ ก็ปรากฏว่ามีปัญหาเรื่องพันธมิตร ก็มีกปปสตอนนั้น ไม่ใช่กปปสเดี๋ยวตอนนั้น พันธมิตรใหญ่มากนะครับพันธมิตรสามารถคุมเกมทั้งหมดได้ก็ ต้องการให้ย้าย พลตำรวจเอกพัชรวาทก็ถือว่าเป็นไส้ศึกนะครับ จน คุณอภิสิทธิ์ทนไม่ไหวนะครับก็ต้อง ให้ ไม่ได้ย้ายนะตอนแรกนะพอมีปัญหานี้มีการเรียกร้อง ให้ปลดนะครับคุณอภิสิทธิ์ก็ไปคุยกับพลตำรวจเอกพัชรวาทด้วยตัวเองนะครับที่บ้านพิษณุโลก แล้วก็คุยยังไงก็ไม่รู้นะ ท่านก็เดินทางไปราชการที่จีนสิบวัน หลังจากนั้นก็ลาพักราชการต่อ อ่า แล้วก็ คุณอภิสิทธิ์ ตอนเป็นนายก ก็ มีคำสั่งให้พลตำรวจเอกพัชรวาทมาปฏิบัติราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรี ไอ้ท่านก็จะไปสำนักบ้างไปตำรวจบ้างไปวนเวียนแม่งอยู่อย่างเงี้ย ต่อมาพลตำรวจเอกพัชรวาทก็ลาออก จากตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ แล้วปรากฏว่ายังไงรู้ไหม พอมาตอนหลังนะศาลปกครองครับคำสั่งคือตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้กับพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ แล้วก็มาถึงสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับคสชเนี่ยครับ ก็ยกเลิกการลงโทษปลดออกจากราชการให้กับพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณตามคำพิพากษาศาลปกครองกลาง ที่ยกเลิกคำสั่งลงโทษโอ้โห ท่านมามีบทบาทในช่วงหลังๆนี่ครับช่วงที่เป็นผบตรเนี่ยโยกไปย้ายมาโยกไปย้ายมาสรุปแล้วท่านชนะครับ และคนคนนี้นะครับจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบตามที่ท่านยม ของหมอปลายกระซิบหมอปลายมาว่า คนคนนี้แน่นอนครับเราก็มาดูครับถ้าเกิดว่า หมอปลายพายกระซิบนะถูกทำถูกนะเอาวันที่สี่สิงหานี่ก่อน ถ้าสี่สิงหานี่นะ เลือกนายกไม่สำเร็จนะก็ถูกไปขั้นที่หนึ่งแล้ว และขั้นที่สอง ถ้า บิ๊กป๊อดเนี่ย มาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบโอ้โห หมอปลายนี้แม่งจะสุดยอดเลยจริงๆผมก็อยากให้ บิ๊กป๊อดเนี่ยแต่งตั้งหมอปลายเป็นรัฐมนตรีสักกระทรวงหนึ่ง หรือประชุมคอรมอ เพิ่มกระทรวงก็ได้ กระทรวงโหราศาสตร์หรืออะไรเนี่ย กระทรวง โหราศาสตร์ ที่ใช่เดี๋ยววะ กระทรวงท่านยมมาทูตกระทรวงท่านยมกระทรวงอะไรเดี๋ยวต้องคิดก่อน ต้องคิดก่อน กระทรวงไสยศาสตร์ เออ กระทรวง โหราศาสตร์และไสยศาสตร์เอออย่างนั้นเลยให้หมอปลายเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง นะครับแล้วก็รัฐมนตรีช่วยก็ให้พวกหมอปลา ให้พวกหลวงพี่น้ำฝน นะ เออ พวกเนี้ย ให้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงไสยศาสตร์และโหราศาสตร์ นะ ไอ้สิ่งที่ผ่านมา หมอปลายก็มีผิดบ้างถูกบ้างผิดบ้างถูกบ้างนะแต่ก็ไปทางที่ผิดนะแต่ครั้งนี้ คือท่านยมอ่ะ ก็ เป็นเทพมานะ มันก็มีผิดมีถูกบ้างอ่ะก็เหมือนคนเราเนี่ยครับถ้ามีถูกมีถูกบ้างนะเราก็ต้อง ก็แสดงว่าท่านยมก็ยังไม่ได้บรรลุอะไรเท่าไหร่ก็ยังมีผิดมีถูกบ้าง อ้าว ว่ากันไปนะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับมันต้องเชื่อไสยศาสตร์ เชื่อหมอปลายพายกระซิบ กันแล้วนะครับท่าน มาถึงตรงนี้ได้ยังไง ก็ไม่รู้ครับอ้าว ยังไงก็ตามนะครับ กล้วยตากของผมอร่อยที่สุดกล้วยตากบางกระทุ่มครับ กล้วยจะปลูกที่ไหนไม่สำคัญนะครับแต่ต้องมาตากที่แดดของบางกระทุ่มนะครับผมขายห้าซองสองร้อยบาทพระพุทธิราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคก็ยังมีให้จำบูชาอยู่นะครับติดต่อผมได้สามช่องทางทาง เฟซบุ๊ก ดรกิจพลเดชวิสัยทางไลน์กับทางโทรศัพท์ครับเบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ อาติดต่อกันมาได้ท่านที่สนับสนุนผมนะครับวันที่แปดสิงหาจะไปศาลอาญาธนบุรี ค่ารถค่าน้ำมัน ค่าโรงแรมก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีก็จะขึ้นหน้าจอเช่นกัน ก็ไปดูในช่อง Facebook ไม่ใช่ครับดูในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel ด้วยกดติดตามด้วยกดแชร์ให้ผมด้วยครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งจริงๆขอขอบคุณท่านที่ติดตามคลิปนี้จนจบ เพราะฉะนั้นมีความสุขมากๆนะครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ ครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิต ที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน